สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้บ่าวม็อบพามาเบิ่งงัวนะพี่น้อง
น่าเหมือนกันเนาะ <laughs> ตามบายตามบายตามบาย
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อสำเนาบุภาครับ บ้าน จังหวัดลพบุรีบ้าน อำเภอโคมโลงตำบลห้วยโป่งครับ
ครับ แถวนี้แถวเรียกบ้านโป่งไหมครับบ้าน
บ้านห้วยโป่งครับ
บ้านห้วยโป่งนะครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียกพ่อนะครับ <laughs> พ่อชื่ออะไรนะครับชื่อเล่น
ครับผมได้เลยครับ ชื่อชื่อจุนครับ
ชื่อจุนนะครับ
ครับ
คุณพ่อเริ่มเลี้ยงมานานยังครับ
เลี้ยงมา ก็ ยี่สิบสามสิบปีแล้วครับเป็นช่วงๆครับเลี้ยงแต่ก็เลี้ยงไม่มากเริ่มมามากช่วงนี้แล้วครับผม
ครับ ครับ ไปยังไงมายังไงถึงได้เริ่มมาเลี้ยงวัวครับ
อ๋อ เห็นเห็นที่มันน่าเลี้ยงเห็น นั่นเลยมาเลี้ยงนะครับผมที่มันมีที่เลี้ยงเลยเลี้ยงครับ
ที่เลี้ยงแถวนี้มันมันเยอะอะนะครับ
ครับผมที่เลี้ยงมันเยอะครับ
ก็ ประสบปัญหาเรื่องอะไรบ้างครับ การเริ่มเลี้ยงแรก
ก็ หาคนเลี้ยงยากครับผม
ๆ ปัญหาหลักเลย
ครับหาคนเลี้ยงยาก
ครับ ก็คือเจอปัญหามาตลอดเลยเกี่ยวกับคนเลี้ยง
แล้ว ครับ แล้วก็ทหารก็ไม่ค่อยให้เข้าที่เท่าไหร่ตอนนี้
อ๋อ อันนี้เป็นพื้นที่ของทหาร
ข้างในนู่นครับผมข้างหน้าฝนแล้วจะไปยากครับ
อ๋อ ข้างใน ครับครับ
หน้าฝนตรงนี้อยู่ไม่ได้ถ้าหน้าฝนเขาทำนาพวกอะไร
อ๋อ ก็ต้องขึ้นเขาขึ้น
ครับขึ้นเขา นู่นนะครับผม
ครับ
ไปที่ของทหารนู่นนะครับ
ครับ ตอนนี้ที่เลี้ยงอยู่เป็นวัว พันธุ์อะไรครับ
งัว งัวไทยครับผมไทยกลางไทยใหญ่ปนกันครับ
ครับ ทำไมถึง เลือกเลี้ยง วัวไทยกลางไทยใหญ่ครับ
ก็เห็นมันราคาดีเห็นมันไม่ เห็นมันไม่แล้งไม่เสียท่วมไม่เสียนะครับผม
แล้งไม่เสียคือตอนหน้าแล้งหญ้าไม่มีก็
คือ ครับ หญ้าไม่มีก็เป็นไรไม่เป็นไรครับทำไร่เราเสี่ยง ฟ้าฝนครับปีไหนฟ้าฝนตกฟ้าฝน ส่งก็ได้ดีหน่อยปีไหนฟ้าฝนไม่ส่งก็ เข้าเนื้อตัวเองครับ
อ๋อ
เลี้ยงงัวนี่ไม่เป็นไรครับ
ก็ราคาขึ้นลงหน่อยแต่ก็ยังได้อยู่
ครับผม ครับยังได้อยู่ไม่มีไม่มีฟาวครับ
อ๋อ นะครับ อ่ะ พูดถึงคนเลี้ยงวัวนะพี่น้อง ช่วงนี้ต้องการหาไหมครับ
ต้องการครับ
ก็ ผู้ใดนะครับพี่น้องใครที่สนใจเลี้ยงวัวนะครับพี่น้อง ก็เป็น วัวแบบเลี้ยง ไร่ทุ่ง แต่ก็อยู่อยู่ที่นี่ประจำ
ครับ ครับอยู่ที่นี่ประจำ
นะครับพี่น้อง เรื่องค่าค่าแรงเป็นยังไงบ้างครับ
ค่าแรงก็ให้วันละสามร้อยครับ
วันละสามร้อย
ครับ
ก็ข้าวน้ำ
ข้าวน้ำนี่ ถ้ายังไงตกลงกันได้ก็จะให้ข้าวสารเขามาหุงกินเองนะครับผม
ครับ
และกับข้าวหาเอาบางครั้งเราก็จะส่งเขานี่ครับผม
ครับ แต่ก็มาดูประจำ
ครับมาดูประจำขี้งัวนี่ก็ขายได้ ให้คนให้คนเลี้ยงขายเอาครับ
อ๋อ ก็คือวันละสามร้อย ขี้วัวก็ขายเอาเลยนะครับ
และค่า ครับผมค่าขี้งัวเลย
เขตนี้ขายถุงเท่าไหร่ครับ
ไม่นั่นเหมือนกันก็วันนึงก็ตกขี้งัวขนาดนี้ก็วันละร้อยกว่าบาทครับผมค่าขี้งัว
อ๋อ วันละร้อยกว่าบาท
ครับ
นะครับ ก็รับประมาณกี่คนครับ
จะสักสองคนครับ
ก็น่าจะเป็นผัวเมียก็ดีนะครับ
ครับดีครับผม
ถ้าเป็นผัวเมียก็จะดีเลยนะครับพี่น้อง
ครับ
เรื่องที่นอนก็นอนที่ไหนครับ
นอนที่นี่แหละครับ ที่คอกงัวนี่แหละครับ
คอกวัวนะพี่น้อง
ครับ
หรือจะปลูกเพิงเล็กๆอยู่
ครับผมปลูกเพิง
ก็ได้นะครับพี่น้อง
ครับ
ก็เดี๋ยวเบอร์โทรค่อยเอาท้ายคลิปนะครับ พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรมาสอบถามนะครับ เพราะว่ามีคนถามผมเข้ามาเยอะนะครับ ว่ามีใครรับคนเลี้ยงวัวไหมนะครับ ไปเดี๋ยวมาดูวัวกันนะครับ <coughs> วัวประมาณกี่ตัวครับ
ร้อยสิบตัวครับ
ร้อยสิบตัว
ร้อยสิบกว่าตัว
ครับ มีใช้พ่อคุมฝูงกี่ตัวครับ
ตัวเดียวครับ
ทับไหวไหมครับ
ไหวครับผม
อ๋อ
อ่า
พ่อนี่เป็นลูกผสมธรรมดาหรือว่า
ครับลูกผสมธรรมดาครับอืมอืม
ซื้อมาจากที่ไหนครับ
มาจากพ่อค้าครับเริ่มมามาทับแม่ของเราก็ก็เอาไว้
ครับ แต่ก็ได้เปลี่ยนไหมครับ
เอาไว้ขายพ่อมันไปเปลี่ยนขายพ่อมันไปเปลี่ยนหลายตัวแล้ว
อ๋อ ประมาณกี่ปีครับเปลี่ยนพ่อวัว
และแล้วแต่มันจะแล้วแต่มันจะทับให้ลูกสวยไม่สวยครับ ถ้าลูกสวยก็
เอาไว้
เอาไว้หลายปีครับ ถ้าลูกไม่สวยก็
ขายเลย
ขายหรือมันดื้อก็ขายเลยครับ
อ๋อครับ
ครับ
เป็นวัวไทยเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
เป็นโรคอะไรกับเขาไหมครับ ลัมปีมีไหมครับ
ก็มีครับฉีดวัคซีนไปแล้วก็หายไปแล้วครับผมลำปี
ครับ
ตอนนี้ลำปีหายแล้วฉีดวัคซีนฉีดอะไร
ครับ เรื่องราคาถ้าอย่างนี้นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ แม่ลูกไหมครับเนี่ย
แม่ลูก
ประมาณเท่าไหร่ครับ ถ้าอย่างนี้เป็นวัวไทย
ตก
ไทยบ้านเราเลยนะครับ
ก็หมื่นขึ้นแล้วครับผม
ตัวละหมื่นขึ้น
ครับหมื่นขึ้น
นี่
หมื่นสองหมื่นแล้วครับ ตอนนี้
ครับ เป็นงัวไทยกี่ไทยจีเปาะบ้านเฮาเลยนะครับนี่
ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้ก็สาม
อ๋อ ถ้าใหญ่ๆอย่างตัวนู้นนะพี่น้องก็สามหมื่น
สาม หรืออย่างนู้นก็สามหมื่นได้
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆหน่อยครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก็ได้
อ๋อ
ตัวนี้
<coughs> อ๋อตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ
สามขึ้น
ครับ รายได้เป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว
ก็
ต่อปีครับ
ก็มันก็แล้วแต่บางปีก็ให้ลูกดีบางปีก็ บางปีก็ลูกไม่ดีมันอยู่ที่คนเลี้ยงด้วยคนเลี้ยงเอาใจใส่ของเราดีก็ได้ลูกดี ไม่เอาใจใส่เราก็ไม่ค่อยได้ลูกครับผม
อ๋อ ครับ ก็คนเลี้ยงต้องดูแลนะพี่น้องตอนคลอดนะครับ จับกินนมหรือคลอดใหม่ๆจั่งซี้นะครับ หรือเลี้ยงวัว สมบูรณ์กินอิ่มซุมื้อก็บ่ตำกันนะครับก็บ่เฮ็ดให้แท้งให้หยังนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับคนเลี้ยง แต่ก็จะหาคนเลี้ยงดีๆเนี่ยหายากนะครับ
แต่ก็เขาก็ได้ดีกันนะแต่ลูกน้องเรา ตามใจเยอะ
ไม่เอา <laughs>
ตามใจเยอะเหลิง
ครับ มีหลายคนที่แบบได้ดีจากการเริ่มเลี้ยงวัว
ครับ
รับจ้างนะครับ การซื้อการขายเป็นยังไงบ้างครับ มีพ่อค้ามาดู
มีพ่อค้ามาดูอยู่เรื่อยครับผมมาอยู่เรื่อยเราวิ่งไปหาพ่อค้าก็ได้
อ๋อครับ ครับ ถ้าจำเป็นก็
ครับวิ่งไปหาพ่อค้าเลย
ครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นคอกก็เป็น คอกเหล็กต่อนะครับพี่น้องประกอบกันนะครับ ยาวประมาณสามเมตรนะพี่น้องแต่ละอัน นี่นะครับประกอบ เสียกมัดไว้นะครับ ตีนเสาก็สิมี นี่นะพี่น้อง อย่างนี้ก็อยู่ได้ใช่ไหมครับพี่
อยู่ได้ครับต้องคนเลี้ยงคนเฝ้าต้องคอยดูอยู่เรื่อยครับผม
อ๋อฝนตกฟ้าร้องก็อยู่อย่างนี้
ฝนตกฟ้าร้องบางครั้งก็ถ้ามันมัน คอกมันแฉะต้องย้ายครับผม
โอ้ย้ายขึ้นที่สูงหน่อย
ครับย้ายเปลี่ยนย้ายคอกไปเรื่อยๆครับผมไม่ไม่ให้พื้นมันแฉะมันงัวมันจะนอนลำบากผม
อ๋อเหยียบมันจะเหยียบกัน
ครับผม
ย้ายทุกวันไหมครับพี่ถ้าฝนตกหรือสองสามวัน
ฝนตก ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อเราก็ดูเอาถ้ามันแฉะแล้วก็ย้าย
อาทิตย์หนึ่งถ้า ครับ ถ้าแฉะเราก็ย้ายถ้าไม่แฉะพออยู่ได้แล้วก็ให้อยู่ไปครับผม
ครับ
ดูที่ฝนตกมัน แล้วมันจะแห้งง่ายหรือเปล่าถ้าตกซ้ำกันเยอะๆมันไม่แห้งยากเราต้อง ย้ายครับผม
ครับ เลี้ยงมาประมาณกี่ปีนะครับ พ่อ
ตกเริ่ม สิบ สิบกว่าปีแล้วครับตอนแรกเริ่มต้นก็มีมีมีกี่ตัวก็จ้างเขาเลี้ยงมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆซื้อใส่มั่ง
อ๋อ สิบกว่าปีนะครับ
จ้างเขา ครับ
ก็ มีปัญหาไหมครับวัวอยู่ตากแดดตากฝนอย่างนี้
ก็มีมีเหมือนกันครับผม
ครับ
ทำให้ลูกงัวตายง่ายถ้าตากแดดทำให้ฝนก็เหมือนกัน
อ๋อไอตัวที่คลอดใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
ทำไมไม่ไม่เลี้ยงแบบตัวใหญ่ๆเลือดร้อยอะไรประมาณนี้ครับ
เลือดร้อย มันเลี้ยงมาแล้วมัน เราเลี้ยงอย่างนี้เรียกเลือดเลี้ยงร้อยแล้วมันไม่ค่อยไหวครับผมเรา สมบุกสมบันไม่ไหวครับเลือดร้อยต้องอย่างนี้ครับผม
อ๋อ มันต้องเลี้ยงแบบดี
ครับเลี้ยงดีครับเลือดร้อย
จะมาเลี้ยงปล่อยอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้
ครับมันไม่ค่อยแข็งแรงมันงัวไทยงัวไทยมันแข็งแรงนี่ครับ
ครับ นี่นะครับพี่น้อง ว่า ตลาดช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ มันเป็นโควิดกันหน่อยมันก็ตึงหน่อยช่วงนี้ แต่ก็พ่อค้าเขาว่าเริ่มเปิดแล้ว
ครับ ตลาดพะเนียดนะครับ
ครับไม่ใช่เป็นเนี่ยอัน ตามพ่อค้าพวก
ตาม อ๋อ ตามบ้านมาตามบ้าน
พวกพวกปากใต้นู่นครับผมงัวพวกอะไรพวกนี้คนปากใต้ทำพวกอะไรครับผม
อ๋อ อันนี้ปล่อยประมาณกี่โมงครับ
สองโมงสามโมงครับช่วงนี้แหละครับ
สองโมงเช้า สามโมงเช้านะครับ
สามโมงเช้าครับผม
เข้าคอกแล้วครับ
ห้าโมงครับ
ห้าโมงเย็น
สี่โมงห้าโมงครับประมาณ
สี่โมงห้าโมงเย็นนะครับ
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง สะออนนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับ โอ้ตัวน้อยนะพี่น้อง โอ้งัวด่างนะครับ <laughs> งัวด่างสวยนะพี่น้อง
ด่างสวย
สะออนนะครับ ขอภาพไปเห็นหน้าปกก่อนนะครับพี่น้อง เลี้ยงทุนนะครับพี่น้องว่าไทยบ้านเฮานะครับ นี่นะพี่น้องรอบๆอ่าตรงนี้ก็ได้ครับ นี่นะพี่น้อง นี่ก็เป็นงัวไทยนะครับ ไทยขี้เกียจไทยกระโดนบ้านเฮานะครับพี่น้อง แถวนี้มีเยอะไหมครับอย่างนี้
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยเยอะนี่ก็มีไม่กี่ตัว
ครับ สะออนบรรยากาศนะครับพี่น้อง เข้าคอกแล้วก็ นิ่งนะครับกินอิ่ม
เดี๋ยวก็นอน
นะ
เดี๋ยวเสร็จมืดๆหนึ่งก็นอนแล้วครับ
ครับ
งอมันก็นอน <laughs> เดี๋ยว ก็จะเงิน
อ๋อคนเลี้ยงนะครับ
ครับ
เบิกตัง คนเลี้ยงแถวไหนครับแถวบ้านเนี่ยครับ
บ้าน จบเนาะ
ไปนะครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับพ่อ
ของผม
จำได้ไหมครับ
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
สี่ศูนย์เก้าห้า หนึ่งศูนย์แปด
ครับ ใคร
ย้ำอีกครั้งไหม ศูนย์เก้าห้าสี่ศูนย์เก้าห้าหนึ่งศูนย์แปดครับ
ครับ ครับ ใครสนใจนะครับ หรือจะเข้ามาดูมาเที่ยว มีแบ่งขายไหมครับพ่อ
ไม่มีแบ่งครับ
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ได้แบ่ง
ครับ
นะครับ ก็หาผู้ใดแวะไปแวะมาหรืออยู่ใกล้นะครับ พี่น้อง เข้ามาเบิ่งมาเที่ยวนะครับ
อยากเลี้ยงวัวก็มา
อยากเลี้ยงงัวก็มานะพี่น้อง อาจจะแบ่งกันไปได้นะครับ ถ้าถูกใจนะพี่น้อง
ครับ เลี้ยงฝูงเดียวเลยครับ <laughs> เลี้ยงเลย
<laughs>
ให้ฝูงให้นั่นเลยให้เลี้ยงฝูงเดียวเลยครับ
ครับ ผู้ใดสนใจเลี้ยงงัวก็ติดต่อมานะครับ
อยากจะมาเลี้ยงมา
พี่น้อง เรื่องค่าใช้จ่ายคันเลี้ยงดีก็ใครปรับราคาเงินเดือนกันเอานะครับ
ครับผม
ก็ทดลองงานกันไปก่อนนะพี่น้องว่าอยู่ได้บ่นะครับ
ลองงาน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผม ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขานะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณแปดโตฮอดสิบโตนะครับ อายุที่เหมาะสมก็ห้ามื้อบ่เกินสี่สิบห้ามื้อนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ ขวดละร้อยนะครับ ขวดหนึ่งสามสิบมิลลิลิตรนะครับ ใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะพี่น้องเทลาดหลังเลยนะครับบ่ต้องไปฉีดยานะครับ ขวดเดียวจบเลยนะพี่น้องงัวน้อยนะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เริ่มเฮ็ดได้เลยนะครับ พี่น้องงัวให้นม งัวท้องอ่อนท้องแก่นะครับ พี่น้องแปดเดือนเก้าเดือนก็เฮ็ดได้นะครับบ่มีปัญหานะครับ ยาไล่แมลงนะพี่น้องขวดละสองร้อยบาทรวมส่งนะพี่น้องขวดละร้อยซีซีผสมน้ำฉีดนะครับ ยาสี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับพี่น้องฉีดพ่นตามตัวงัวบางๆนะครับ แล้วก็ตามคอกนะครับ เพื่อลดแมลงนะครับ ไม้เกางัวนะพี่น้องขวดละเอ้ย อันละแปดร้อยห้าสิบบาทสแตนเลสนะครับ พี่น้องเกรดบ่เป็นสนิมนะครับสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะพี่น้องรับประกันบ่เป็นสนิมนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับพี่น้องแล้วก็ผู้ใดสนใจ ท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่านะครับพี่น้องกิโลละห้าบาทนะครับ ค่ารถจัดส่งก็ ตกกิโลละสิบห้าบาทนะครับ หรือเอาบ่ครบรถนะครับพี่น้องก็ หาเจ้าอื่นหรือไปเส้นทางเดียวกันนะครับ พี่น้องเพื่อแบ่งปันกันนะครับ หารค่ารถกันไปนะครับ พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรขึ้นเฟซขึ้น เพจ Facebook ให้นะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ